แฟนทอมอยากเป็นคนขายรองเท้า โซฮานก็บอกครับว่าตัวเองก็อยากเป็นช่างทำผม ล่าความฝันมันผิดตรงไหนวะ พอเล่าให้ป๋าป้าหมาหมาฟังก็ไม่ get จนเข้าใจหัวอกเดียวกันเฉย อะไรกันวะเนี่ย แล้วก็ไปฟัดกับพวกแก๊งแบบเหนือมนุษย์ เตะเสยหน้าไป2ที คุยเรื่องรองเท้าไป เตะยังไงวะเนี่ย และเตะไปเตะมาก็วัดรองเท้าครับ แม่งจะตัดรองเท้ากันตรงนี้เลยนะ ยก2เท้าแม่งก็ยังยืนคุยอยู่ได้อะไรวะเนี่ย คอมโบล้มแก๊งกันได้ครับ แต่ว่าเจอตัวโกงถือระเบิดมาพร้อมกับเจ้าหมาน้อย สุดท้ายทั้งคู่ใช้โอเปร่าประสานเสียงทำให้ระเบิดช็อตครับ และท่อข้างล่างก็ระเบิดครับ กระจกหลอดไฟในละแวกนั้นก็ระเบิดหมดเลย จนตัวโกงปลิวไปที่อพาร์ตเมนต์ใครไม่รู้ พอนายทุนมากับแฟนสุดฮอตก็ยังโอเปร่ากันไม่เลิก จนนมแฟนสุดฮอตของนายทุนนั้นระเบิดตู้มเลยครับ <laughs> น่าสงสารเขานะครับ อยู่ดีๆนมก็แฟบ แล้วก็โดนตำรวจจับไปเรียบร้อย ตู้มกลายเป็นโกโก้คันอีกรอบ